สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการตรวจสอบตัวของ คอมเพรสเซอร์ แอร์นะ ว่า เราจะตรวจสอบด้วย multimeter นี้ว่ามันจะช็อตหรือมันใช้งานได้ ผมมีตัวของคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับเป็นรุ่นธรรมดานะไม่ใช่อินเวอร์เตอร์ แล้วก็มีตัวของ multimeter แบบดิจิตอลอยู่เราจะมาตรวจวัดกันว่าต้องตรวจวัดยังไงเราถึงจะรู้ว่า ตัวของคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยมันปกติหรือว่ามีการช็อตเกิดขึ้นนะครับหลักการง่ายมากๆไปดูกัน นะครับเริ่มต้นเดี๋ยวเราเปิดเครื่องก่อนนะครับอันนี้เป็นตัวของ multimeter แบบดิจิตอลนะครับ อันนี้เป็นแบบ auto ด้วยนะมันตั้งค่าในเรื่องของการวัดค่าต่างๆอันนี้สิ่งที่เราต้องใช้คือวัดค่าโอห์มนะครับวัดค่าโอห์มถ้า วิธีการนะครับ มันจะมีค่าตัว C ตัว R ตัว S นะครับ S นี่ใช้สำหรับการสตาร์ทนะครับ R นี่ใช้ตัว run นะครับ C ก็ common เมื่อตั้งค่าของการวัดค่าโอห์มเรียบร้อยแล้วนะครับทำการวัดกันนะครับ ก็อันแรก จิ้มไปที่ C กับ S ก่อนนะ C กับ S ค่าออกมาอยู่ 3.9 นะ ต่อไปก็ C กับ R นะครับ C กับ R ค่าออกมา 2.7 นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ CS นะครับ C กับ S ต้องมากกว่า C กับ R นะครับ เสร็จแล้วลองวัด R กับ S นะครับ 7.0 นะครับ C กับ S C กับ R เนี่ยรวมกันแล้วจะได้เท่ากับประมาณโดยค่า S กับ R นะครับค่า S กับ R อันนี้คือการวัดฉะนั้นลักษณะค่าลักษณะประมาณนี้แปลว่าถูกต้องนะครับสำหรับ คอมเพรสเซอร์รุ่นธรรมดาไม่ใช่อินเวอร์เตอร์นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือวัดว่ามันช็อตลงผนังของ คอมเพรสเซอร์หรือเปล่านะครับ นะครับผมลองวัดไปนะครับ ว่าช็อตลงกาวหรือเปล่านะครับก็ปรากฏ นะครับ ค่าไม่ขึ้นนะครับก็ไม่ช็อตลงกาวอันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆนะครับ